วันนี้เราจะพามาเที่ยวพระราชวังคียองบุกกุงนะคะ ตอนนี้ลงที่คียองบุกกุงหยอก ออกมาที่ประตูสี่ เพื่อที่เราจะมาเช่าชุดใส่กันนะคะ อีโจ๊กโลจุนนี่ร้านร้านเช่าชุดนะคะ ร้านเช่าชุดเหม็นหน่วยเยอะๆพันบอจิมาเหม็นมากเน้มเส้นไหนก็นี่ร้านเช่าชุดนะคะฮันชิกันคูชนอนลูก
뭐?
ฮันชิกันคูชนอน
어디?
여기
아, 싫어.
ฮะ
싫어.
이렇게 싫어?
어.
เก้าพันนะ
삼촌 해고 싶은데 เออไป
ไหน
เธอจะเจ้ากันล่ะ
มันมีหลายร้านดูดู
ไหนบุญเหรอข้าวบกะข้าวมันจะหมอกกะกินข้าวไปก่อนดีกะ
เออ
เราจะไปหาข้าวกินก่อนทุกคน แต่แถวเนี้ยมันจะมีแต่ท่องเที่ยวนะคะ นี่เยอะแยะมากมาย ดูซะก่อนคุณ นี่นะคะ
อ่า
เธอชุดทหารของเขานะ
너 내가 한복 입으면 경복궁 공짜야.
ฮะ
경복궁 한국, 아, 한복 입고 들어가면 공짜일걸?
아니 이거 안 공짜. 아까 한 시 간.
아니, 경복궁 들어갈 때 공짜라고.
어 그래? 아 그럼 너 입까?
아니?
ค่ะเด็กๆก็มานะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปหาข้าวกินกันก่อน
뭐 먹
บูมอโกแนงเมียนบูมอคุชิพอโอ้เข้ามาในนี้มีหมดทนายไหมเขาก็ใส่ชุดทหาร
นี่ล้อเนี่ย แล้วเขาจะบ้านเขาจะเป็นธนาคารที่สบายกระเป๋าเองนะ
ฮะชุดนี้เหมือนใครเอ่ย <laughs> มันน่าจะมีล็อกเกอร์ให้ฝากหรือเปล่าเธออันนี้มีแต่งหน้าด้วยนะคะ แต่งหน้าถ่ายรูปว่ะอ๋อนี่วาดรูป
วาดรูปอันนี้ถ่ายรูปวาดรูป
วาดรูป อันนี้ก็จะมีชุดวันนี้เราอาจจะใส่ชุดทหารนะทุกคนน้องมูหมอคุชิพ่อลูกใช่จ้ะบะอันนี้จะเป็นโซนที่ โอ้ อันนี้เป็นโซนกับข้าวนะคะ โบหมอคุชิพ่อใช่จ้ะบะเออมันไปอยู่ลายปุ๊บแล้วนะเนี่ย
ไอ
ลานเธอนะกะแถวนี้เป็นชิกตั้งนะคะฮะอันนี้น้องโมโมคุชิพ่อ
라면.
라면 뭐 야 십이에요 라면 데 이것도 라면
아, 라면 김밥 먹을게.
응?
김밥. 라면은
김밥 자리가 없는 것 같은데? 아니야. 긴.
กินยัง
어, 사람 많이 있어요?
อ่า อันเด
คือไอ้อย่างเต็ม
คน ตอนนี้ยังกินไม่ได้เพราะว่าคนที่เขาทำกับข้าวเขาพักเบรก <laughs> อุ้ยปวดหัว เมื่อกี้ตำรวจท่องเที่ยวนะเขาแนะนำเนาะ ก็ดูแบบนี้ไปก่อน หาที่กินไปด้วย
먹을 거 없는데?
저쪽도 있어. 저쪽. 저쪽도 많이 없어. 이거 가봐 저기. เดี๋ยวเขาย่างวันนี้ก่อน 너무 김밥 천국
가자. 안 나와지 저거.
อืมเห็นนะ เธอเข้าใจ นี่เราจะมากินคิมบับฮะ
แตก
เรายังหาพระราชวังไม่เจอทุกคน ใจเย็นๆ มันจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ
ไปปุ้น
แต่ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินคิมบับค่ะ 안녕하세요 มุมบอกก็ลูก เราจะกินข้าวก่อน อย่างแรกมาแล้ว คิมบับนะคะ แต่เป็นคิมบับทูน่านะคะ 좀 보여줘봐 이거 속 안에 속 안에 어떻게 นี่คิมบับทูน่า พิพิมปับ ใส่ซอสเอง
มีส้มเหรอ
อย่างที่สามจุลมิออน อันนี้เป็นเส้นนะคะ เป็นเส้น ซอสก็จะออก หวานๆเปรี้ยว
ซัดแล้วนะ
ๆสับได้เลยจ้า ทำไมไม่มีช้อนให้ฉันเลยจ้า ตะเกียบกับช้อนจ้า ขอบคุณค่ะ ตะเกียบด้วยค่ะ โอเค คาดว่าจะไม่พอนะทุกคน นี่ 감사합니다
มีที่มีเอ้ยอย่างไรกันนี่
เอามันจะเป็นมีขี้มีเอ้ยอย่างวะ
ขนาดที่นู่นยังมีว่ะ
นี่ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะทุกคน เราจะไปหาชุดนะคะใส่กัน
호텔에 가도 먹어
พระเอกของเรา แน่บอล อันนี้엄마 좀 이따 저기 유튜브 삼촌은 연두 여기 파랑색 อันนี้ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะทุกคน แต่ว่าเราไปได้กินข้าวทางโน้นนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ แถวนี้มันไม่เปิดนะคะ
นี่นี่นี่เธอเห็นสีฟ้านี่เหรอ
ไหน
เนี่ยสีฟ้าอ่อนๆดีอ่ะ
อี แต่เป็นองค์ชายใช่ไหม
เออ
ฮะ 무슨 이거 얼마야? อ๋อสองชั่วโมงหมื่นเข้าไปดูไหม อันนี้สองชั่วโมงหมื่นนะคะ บางที่ก็แค่ชั่วโมงเดียวนะคะหนึ่งหมื่นเนาะ ค่ะบ่า อันนี้ทางขึ้น
โอ้เธอโทรศัพท์ฉันอยู่นี่
ฮะ 안녕하세요. นี่แล้วเธอ โอเค สั้นมันจะหักก็ อันนี้สองจุนทันล่ะ 가격이 달라 อันนี้สองชั่วโมงสามหมื่น แล้วแต่นะคะ 먼저 구경한 거
네, 구경, 대여하실 거면 말씀해 주세요. 키 드릴게요.
네, 네. 네, 감사합니다. 이거 여자인데 <laughs> 남자 저쪽만 겠어.
남자 이쪽.
해. 남자
자켓만 고르시면 저고리 바로 드려요.
이게 이게 그거 전통.
เออ
อ๋อโอ้ยมันกากมากหมื่นเดียวเนี่ยนะ
อันนี้ <laughs> หมื่นเดียวนี่กากมากจ้ะ ไปที่อื่นไหมลูก 다른 데 할까? ฮะ
นี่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 คือว่าเซจะเอียเออเนี่ย
어때? เอานี่กะ
สามหมื่นนี้โอ้
เอาก็ล่ะ
มันแพงมากเอาไปดูทางอื่นก่อนค่ะ
똑같을 것 같은데.
딴 거 볼 까?
우리 몇 시간 있을 건데?
한 시간 저긴데 비슷한가?
아, 우리 경복궁에 몇 시간 있을 건데?
마 그 한참 구경 가면 그거지. 어.
อ่ะยัง
มันว่าเขาจะอยู่ปุ่นถึงกี่โมงอะนะ
จะตามไม่ได้อาจจะ
เขาจะลองไปพอร้านอื่นกันบ่
เป็นเออ
ไปถ้าถ้าเดินกดมันจะชาจักู ถ้าเดินกดมันจะ
지가 일단 마음에 들었다.
ราคาแรงมาก <laughs> ราคาแรงมากนะคะ เราจะไปที่อื่น มันล่อเป้าเราเฉยๆนะคะ <laughs> มันล่อเป้าเราเฉยๆนะทุกคน <laughs> 저쪽 첫 번째는 구셨는데 어떤 이것도 두 시간 이만 원.
คือนี่แทบจะเป็นร้านใส่ชุดเลยนะ
นี่รู้ 이거는 될까? 준 이거 얼마죠? 이거 가봐. 오이. 얼마야?
어, 사람 많아.
응? 옷은 달라야? 무조건이야?
몰라?
봐봐.
对，加完就差不多，除非你都不要拿。
어 เข้าทางใดนี่ 입, 입구 간 거 없는데? 준 이쪽이야. 사람 많은 거 아니야? คนนักกล้าเถอะเนาะเขาแต่งให้เลยอ่ะเห็นปะ 이거 사람 많아ลูก
그러니까 말했잖아.
เข้าปะ อันนี้คนเยอะมาก ฮะ นี่ไงนั่งทำผมแต่งหน้าพร้อม
พันชีกันสองหมื่น
ฮะ จ้ะอ๋อค่ะค่ะค่ะ
เออ
อันนี้ที่นี่ทำผมให้พร้อมทุกคน
นี่กะ
อ๋ออ๋อค่ะ
เมื่อกี้เอามาซอยเพไง
ทำไมต้องไปทางนี้ ฮะ
ก็เมื่อกี้เอามาซอยนี่
ว่าไปเลยกี่ของมันลูกปุ้นมา
นี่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 ฮะเนาะ หมายถึงข้างแรกเลยอ่ะ
อ๋อ ฉันงงไง น่าจะราคานี้แหละเธอส่งตัวแทนแต่งกันไหมอ่ะ ส่งตัวแทนแต่งตัวดีไหม <laughs> เธอเป็นองค์ชายคนเดียววันนี้ โอเคไหม
ไม่
เพราะเพราะเธอไม่ต้องแต่งหน้าไง
십 년 동안 한 번 딱 줄, 줄 거냐 사람들
ฉัน
ใช่
<laughs> ฝรั่งเยอะเยอะ여기 밖에 없어. 여기 가볼까? 가봐. 여기 가. 안녕하세요. 이거 얼마야, 루? สองหมื่นห้าเถอะ
นี่เนาะมีตู้ฝากของไว้
เออมี 네 잠시만요 สองหมื่นห้าโอเคก็สองชั่วโมง
อืมเธอเหรอ
โอเค ก็จำเป็นด้วยกันก็
이거 잘 써.
อ่าโอเค
มีกี่อันนี้เหรอ
นำนำจา นำ จุกเทจุนอีเจ้ายา
How about for me? See?
จะเอาแบบไหน
Yeah, they could check this book.
이만 오천 원인가?
โอ้ห้ามัน
สองชั่วโมง
แล้วทำไมแพงจังเลย
ฮะ นี่เนาะอย่ามาแปลงวะ โอ้โหทุกคนมันแพงมาก
อืม
จะแต่งทั้งทีก็เอามันดีๆไปเลยกะ
จะน่ากะ
เออ เอาแบบไหนล่ะ
ครั้งเดียวในชีวิต
โอ้ยโอเคกันเออนี่นุเธอราคาของเขาอ่ะ สีนี่มาเข้ากับเธอละสีเนี่ย
ต้องสีเข้มเธอต้องเจอีนี่
สีนี่ เพิ่มฉันต้องชุดทหารหรือเปล่า ฉันไม่ได้แต่งหรอกแบบเนี้ย
ทำไมเนี่ย
เออ สีดำไปเลยเธอ สีหยัง เราต้องดูราคาก่อน 삼촌 어떤 색깔 첸 찬 어울린지 อันนี้นายแบบของเรานะคะ นายแบบค่ะ เธอมันไม่มีไซส์ของฉันเลยแหละฉันผู้ชายสูงทั้งนั้นซัมซุงอีก็อ่อนอุลินยะอีมันโออชวนอ่อนมา <laughs> 이거 비싸.
맨 첫 번째 게 제일
오만 원이야ลูก อยู่ในไหนจูเดี๋ยวเราจะมาดูหลังจากแต่งตัวเสร็จนะทุกคน ตอนนี้แต่งตัวพนักงานองค์ชายรอง ถ้าห่อนก็คืออัน
만약에 더우면 안에 이거 벗고 이거만 입어도 괜찮아요.
อ๋อ ถ้าถ้าห่อนก็คือถอดอันนี้ออกเหียแล้วก็ใส่กับอันนี้โอเคก็
โอเคอยู่
อันไปถอด
เออบอบอบ่ได้ฮ้อน
อ๋อ괜찮아 안 더워요 네 พี่ต้องเอาโทนเดียวใกล้ๆกับตัวเนี่ยเธอต้องไปหาโทนเลือกโทนให้ฉัน โอ้โมจาตุอีกะโมจาเป็นโมจาโมจากาจิโพฮัมเหรอ
모자는 오천 원 따로.
อ๋อเธอเอาโมจาก็
แล้วโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าอยู่อยู่ในล็อกเกอร์
모자 하실 건가요?
ใส่ใส่หมวกก็
ขอดูหน่อยได้ก่อนแต่
เอาตอนโมจาเหรออีเธอจะเอาแบบใดล่ะ
มันดูโล้นๆเนาะ
ฮะเธอจะเอาไปปุ่นกะโมจาแบบไหนอ่าแบบนี้เหรออ๋อนี่องค์ชายองค์ชายแปดสาแหลกขาดอุ้ย
เธอต้องหมวกทหาร
หืมหมวกนั่นอีเธอว่าหมวกนี่เป็นหมวก
อ๋อเธอหมวกทหารของเธอ
ฉันมาได้ค่ะฉันต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นชุดชุดฉันใส่มาได้แล้วมาแปลงหน้าทำผมแม่มันเป็นเปิงอย่างของปีมันจะแบบเปิงนะเข้าใจก็
เออก็เป็นหยัง
มันมีถุงเตียวก็เธอ หลังจากที่เราแต่งตัวแล้วนะคะทุกคน เธอต้องมาส่องให้ฉันบ้าง
อุ้ยสวยสวยมาก
ลูกฉันอยู่ไหน นี่เราจะไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปนะทุกคน อันนี้เบ็ดเสร็จนะคะ ชุดนี้กับชุดที่ใส่นะคะ ก็หกหมื่นห้าหมวกต่างหากนะคะ หมวกห้าพันวอนนะคะ ทำผมให้ฟรีนะคะ จริงๆเราต้องแต่งหน้ามานะคะ อ้าว เข้าวังกันค่ะทุกคน องค์ชายน้อย งอแงไม่ยอมใส่ชุดนะคะ
เออ
องค์ชายน้อยจะหิ้วกระเป๋านะคะตอนนี้ จุนนี้เจ้าค่ะลูก
เนี่ยที่จริงมันเข้านี่ก็ได้นะ
โอเค อืม คราวนี้
อืมแต่เราต้องไปซื้อตั๋วให้หลาน
ฮะ
เราต้องไปซื้อตั๋วให้หลานกันหลานมันจะได้แต่ง
티켓
ตัวเหรอ
존 티켓 티켓 표 어디지? 여기.
คุณ
อ่าต้องไปซื้อตั๋วนะคะสำหรับ อันนี้น่าจะเข้าฟรีไหมอ่ะไม่ได้ถามนะคะ
เขาอะเข้าฟรีแต่ว่าหลานนะต้องเสี่ยงสตังค์เข้าเพราะตอนเนี้ยมันปิดแค่ตังผ่านไปได้มันถือตังเข้า
กะ นี่ เออแมนอยู่องค์ชายกำลังมัดรองเท้าให้องค์หญิงอยู่นะคะ เพราะว่ามันหลุดบ่อย <laughs> ขอบคุณองค์ชายสิคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะหาที่ อ๋อท่านอันเนี้ยคือถ้าเราออกประตูห้ามานะทุกคน
เออมันจะอยู่นี่
มันจะไม่มีที่ชุด ถ้าเราไม่รู้ที่อ่ะ มันจะไม่มีที่ให้ชุด เพราะเราไปที่ อันนั้นน่ะถูกต้องแล้ว
พูดก็
เออ นู่นให้ดูวิว วิววังก่อน โอ้โห ดูคนข้างใน ฮะ
여기부터 가.
표 사는 거야ลูก
쉼표 아니야.
หึ
쉼표 아닐걸?
อ๋อ พักมุนกวา
몰라.
พักมุนกวาอันนี้เป็น เป็น เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ วันนี้เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลนะคะ เข้าฟรีแอเสียค่าแต่งตัว ใครจะไม่แต่งตัวก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่ว่าเรามาทั้งทีแล้วนะคะ เราก็แต่งตัวกันหน่อยนะคะ องค์ชายสี่มีเกี๊ยว
องชายซีบะมีโน
องค์ชายสี่มีเกี๊ยวนะคะ อันนี้องค์รัชทายาท
โอราชทายาท
หลุดออกมาจากปีสองพัน
ยี่สิบแปด
สองพันสามสิบ 이천삼십 년 저기 들어왔어요. 이분은. <laughs> คนเยอะมาก ชอโจกยะชอโจกอีโจกวะเราต้องถ่ายต้นนี้นะเธอ
เยอะมาก
เราจะต้องถ่ายรูปตรงนี้นะคะ อันนี้เราเข้าประตูชั้นในมาแล้ว ชั้นนอกมาแล้วนะคะ ไปค่ะ ด้านหลังจะติดภูเขานะคะ น่าจะเป็นหลักฮวงจุ้ยหรือเปล่า เนี่ย อยู่หน้าภูเขา ส่วนองค์รัชทายาทตอนนี้เมื่อยขาแล้ว ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งด่าน เธอเราจะไม่ต้องถ่ายรูปกันเหรอ
เราไปหาที่ไทยที่ดีๆกว่านี้ไหม
เข้าไปในข้างในหืม
เนี่ยเธอ ตบเกียวซาคาโมนะกว่างเหรอ
ได้ มันจะโตไปข้างหลัง จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ มีแค่ตรงนี้หรือเปล่าเธอ เข้าไปสุดๆในเลย แต่ประตูเขาไม่เปิดไง อันนี้เมื่อกี้เป็น อันนี้เป็นด่านแรกของประตูนะคะ อันนี้เป็นด่านที่สองนะคะ
โอ้โห
ค่ะ องค์ชายเมื่อยเท้า
ผมกินกินอิ่มติ้วเสียกับเออติ้วกับโป้งกับติ้วหมเสียง
องค์หญิงกิน สมัยก่อนตรงตรงนี้นะคะ เขาให้ขึ้นไปดูได้นะทุกคน แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วนะคะ มันน่าจะแบบคนเข้าไปเยอะแล้วก็ คนเข้าไปเยอะแล้วก็เหมือนกับว่า มันจะทรุดโทรมอ่ะ อืม ก็เลยปิดตรงนั้นนะคะ ปิดตรงนั้นไว้ ลูกฉันมีไหน
ฮันเออฮะเนาะ
จุนชาจุกค่ะจุกจุกจุกจีจ้ะนะจูกีจูกีลูกจูกีจูกีจูกีค่ะจ้ะ이쪽은 와 옛날은 올라갈 수 있는데 지금은 못 올라가. คนเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะองค์หญิงเหนื่อยเพคะอันนี้เอาไว้ล่ามสัตว์หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เขาเอาไว้ทำไมอ่ะ อึ่งมาก
อึงสุดเพราะฉันถ่ายวิดีโอ
ฮะ
ลมแรงมาก
여이쪽 나가 저쪽은 없어 เธอหลานเธอนี่มันเจ็บแข้งนะว่า
아, 집 가고 싶다.
ฮะ
집.
อ๋อ빨리
ทำไมเจ็บแข้ง
빨 리
아, 왜, 내가 왜 온 거야?
<laughs> 많이 없냐
아, 왜 온 거야?
그냥 우리가 도와주는 거야.
아, 힘들어.
알바했잖아. <laughs> 오늘만 어? 앉고 싶어? 한번 앉을까? 다리 아파면 한참 앉아. 저쪽 왼쪽.
เนี่ยแล้วก็ตีมันนั่งรอกะ
เจ็บตีนเออ
เนาะ
มันต้องไปด้วยกัน นี่เราจะเข้าไปฐานชั้นในนะทุกคน ลำบากกับชุดมากนะคะ เวลาเราขึ้นเนี่ย ไป
C'est le même, c'est la même chose, genre.
ก็จะมีเป็น เป็นชั้นๆไปนะคะ ชั้นๆไปแหละ เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนพระราชาอยู่ ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย เราก็จะไม่รู้นะคะ
อืมไม่
มันคล้ายๆกับคราวที่แล้วไหมเธอ
อืม
อันนี้เป็นน่าจะเป็นท้องพระโรงนะคะ ไม่มีอะไรมาก ไป ต้องไปทางซ้ายแหละ ต้องไปทางนี้ค่ะ
ออก
อันนี้นี่เป็น ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะ ประตูเล็กประตูน้อยนะคะอ่ะทางนู้นจะมีอะไรสวนรุกขชาติเหรอ ฮะ
ป่าสน
<laughs> ทางนู้นเราจะไปดูทางโน้นก่อนนะคะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะ มันแค่ แค่มาใส่ชุดถ่ายรูปเนี่ย ตรงเนี้ยเธอจะถ่ายไหมเนี่ย ตรงเนี้ย
ไม่ถ่ายจ้ะจะเห็นแค่ประตู
เอาก็ให้มันเป็นอันนี้ไง
ครีเอทเลย อุ้ยฝรั่ง
คุณนะแต่ง
อ๋อ
ทางนี้เป็น
ถ้าเรามาที่นี่มันก็คือตรงนี้
มีละ
มาที่
มีปุ่นกะ โอ้ย เอวแบบกระชัน กระชั้นชิด เออ ไป ไปตรงโน้นหน่อยนึง
แล้วหลังมันยื่น
ต้นไม้พันปีเออ
อีก
สงสารหลานฉันเหลือเกิน สงสารลูก อันนี้ต้นไม้พันปีนะคะ ไม่รู้น่าจะหลายร้อยปีนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นแปะก๊วยนะคะ
จะบอกนะจื้อมานี่มาขายหวย
ต้นแปะก๊วย อ๋อ ตรงโน้นมันปิดหรือเปล่าเธอ
ปิดกล้าหาบปิดกล้า
อ๋อ มันปิด มันปิด แค่นี้แหละมาถ่ายกับวิว
ถ่ายเอากับประตูนี่
นู่นไงปิด เออ เธอจะถ่ายไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายให้จ้ะ
นี่นะคะทุกคน อันนี้ด้านหลังพระราชวังเมื่อกี้นะ ตอนนี้ลูกชายไม่ไม่หนุกหนาน <laughs> เดี๋ยวเราต้องหาโอกาสมากันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกชายอยากจะกลับนะ องค์ชายสี่หมีเกี๊ยวนะคะ ยังไม่สาแก่ใจนะคะ <laughs> โอ้ อันนี้ อุ๊ย นี่ เขาจะมีทำตะข่ายกันนกเข้าไป เข้าไปอยู่อาศัยนะคะ ทำลาย อันนี้เขาจุนี่จกว่าชจกจักซาจินจิกุยส 여기 조심해.
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เปลี่ยนชุดกันแล้วนะทุกคน สำหรับ คลิปนี้องค์หญิง ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะหาเวลามาให้นานยิ่งกว่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ในทุกๆเส้นทาง ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันในทุกๆเส้นทางนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ